สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พามายังช่องคนเกษตรจชตนะครับวันนี้มาชมครับ ทุเรียนต้นนี้คือทุเรียนแดงอินโดนะครับ ก็มีลูกค้า สนใจซื้อนะครับผมก็บอกว่าจะต้อง เอาไป เสริมรากนะครับ แต่ผมก็มีต้นพื้นเมืองอยู่แล้วนะครับสองต้นนะมีต้นพื้นเมืองอยู่แล้วสองต้น เราสามารถพอลงหลุมเราสามารถไปเพิ่มเติมได้อีกนะครับเพิ่มเติมได้อีกแต่ถ้าไม่เพิ่มเติมก็คงไม่เป็นไรเพราะว่า ท่านดูนะครับนี่ มันมี ต้นพื้นเมือง ที่ขึ้น สวยนะครับนี่ขึ้นเลยเลย เลยต้นแดงอินโดไปแล้วนะครับแดงอินโดมันมีปัญหาตรงยอดนะครับ ยอดมัน โดนแมลงกัดกินไปวันก่อนนะครับผมก็ตัดทิ้งนะครับยอด นี่นะครับยอดเดิมของเขาตัดตัดทิ้งนะครับตัดทิ้ง แล้วตอนนี้ยอดใหม่มาแล้วนะครับนี่ นี่ยอดใหม่มาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับยอดใหม่เราก็เลี้ยงยอดใหม่นี้นะครับ เลี้ยงยอดใหม่นี้นะครับนี่ที่ท่านเห็นนะครับนี่ เลี้ยงยอดใหม่นี้ให้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เป็น ยอดประธานต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะครับเราก็นำมาทาบ ในตำแหน่งนี้นะครับในตำแหน่งข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาไปเสริมรากให้รากเขา ช่วยในการหาอาหารอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านที่มีต้นทุเรียนนะครับ ที่ที่ยอดมีปัญหาแบบนี้นะครับท่านไม่ต้องทิ้งนะครับรอสักครู่นะครับ รอสักช่วงหนึ่งเขาจะแตกยอดมาเองนี่ตามที่เห็นนะครับ แล้วเราก็ เอาไปปลูก เมื่อยอดก็แข็งแรงก็ค่อยนำไปปลูกนะครับหรือจะปลูก เลยก็ได้นะครับแล้วก็ ช่วยเขาหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่า เขาอยู่ในถุงนี้นานเกินไป โดยการเสริมรากนะครับเอาต้นทุเรียนมาปลูกเอาเม็ดทุเรียน พื้นเมืองมาใส่ไว้อย่างผมเนี่ยเอาเม็ดทุเรียนพื้นเมืองมาใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้แล้วก็สามารถที่จะทาบได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเติมก็ได้นะครับสักเม็ดหนึ่งก็ได้อีกสักเม็ดหนึ่งนะครับ หรือซื้อต้นมาเลยนะครับมาตรงนี้อีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับทาบตรงตรงนี้ได้เลย ก็คลิปนี้มาบอก เอฟ ซี นะครับท่านที่มีต้นทุเรียนนะครับอย่าใจร้อนนะครับ แล้วก็ ตัดยอดเสียยอดมีปัญหาแล้วก็รอให้เขาแตกยอด แล้วก็ค่อยนำไปปลูกนะครับ หรือนำไปปลูกเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ